สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กศน.อำเภอศรีประจันบริบท ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอศรีประจันตั้งอยู่ที่วัดพยัคฆาราม หมู่ที่สอง ตำบลศรีประจัน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี กศน.อำเภอศรีประจันมีบุคลากรทั้งสิ้น สิบเจ็ด ท่าน ข้าราชการ สี่ ท่าน ครูอาสาสมัคร สอง ท่าน ครูกศน.ตำบล เก้า ท่าน นักจัดการงานทั่วไป หนึ่ง ท่าน ครูผู้สอนคนพิการ หนึ่ง ท่าน และพนักงานบริการ หนึ่ง ท่าน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานมีนักศึกษาที่ลงทะเบียนในภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน สี่ร้อยหกสิบเอ็ด คน และภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สี่ร้อยหกสิบสอง คน รวม เก้าร้อยยี่สิบสาม คน กศน.อำเภอศรีประจันมีผู้จบในภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เจ็ดสิบ คน และภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หกสิบสาม คน รวม หนึ่งร้อยสามสิบสาม คน นักศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ได้ศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และได้นำวุฒิการศึกษาไปสมัครงานประกอบอาชีพตามที่ตนสนใจต่อไป กศน.อำเภอศรีประจันมีกศน.ตำบลทั้งหมด เก้า ตำบล ได้แก่ กศน.ตำบลศรีประจัน กศน.ตำบลมดแดง กศน.ตำบลบ้านกลาง กศน.ตำบลวังยาง กศน.ตำบลวังน้ำซับ กศน.ตำบลปลายนา กศน.ตำบลดอนปรู กศน.ตำบลวังว่า กศน.ตำบลบางงาม กศน.อำเภอศรีประจันจัดกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนให้กับนักศึกษา เป้าหมาย เจ็ดร้อยหกสิบสอง คน ทำได้ เจ็ดร้อยยี่สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละร้อย ดังนี้ กิจกรรมสร้างภูมิคุ้มกัน ยาเสพติด เสริมสร้างวินัยจราจร ในวันที่ สิบสี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดเสาธงทอง กศน.ตำบลบ้านกลาง และกศน.ตำบลวังน้ำซับ กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ ให้ความรู้เรื่องการออกกำลังกายและการเล่นกีฬาที่ถูกวิธี ในวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดเสาธงทอง กศน.ตำบลปลายนา และองค์การบริหารส่วนตำบลบางงาม กิจกรรมการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลศรีประจัน กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลดอนปรู กศน.ตำบลวังยาง และกศน.ตำบลบ้านกลาง กิจกรรมเปิดโลกอาชีพ และโครงงานเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน กศน.อำเภอศรีประจัน ประจำภาคเรียนที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภอศรีประจัน กิจกรรมส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนด้วยกระบวนการสเต็มศึกษา ในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลมดแดง กศน.ตำบลดอนปรู และกศน.ตำบลวังว่า กิจกรรมคุณธรรมนำชีวิต พัฒนาคุณภาพผู้เรียนสู่ความพอเพียง ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ หอประชุมอำเภอศรีประจัน กิจกรรมค่ายลูกเสือวิสามัญร่วมใจห่างไกลยาเสพติด เรียนรู้วิถีชีวิตเพศศึกษา ในวันที่ สิบเจ็ด ถึง สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ค่ายลูกเสือหัตถวุฒิ อำเภอมวกเหล็ก จังหวัดสระบุรี กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อผลการทดสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.อำเภอศรีประจัน อำเภอศรีประจัน จังหวัดสุพรรณบุรี กิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ปลายภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันที่ สี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ กศน.ตำบลวังยาง กศน.ตำบลดอนปรู และกศน.ตำบลบ้านกลาง จัดการเรียนการสอนนักศึกษาผู้พิการ จัดกิจกรรมการเรียนการสอน และจัดหาสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อบริการและความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษา ไอ อี พี กิจกรรมส่งเสริมการรู้หนังสือไทย เป้าหมาย สิบสอง คน ทำได้ สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละร้อย จัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแผนการจัดการเรียนรู้ให้กับกลุ่มเป้าหมายที่ไม่รู้หนังสือ กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน หนึ่งอำเภอหนึ่งอาชีพ เป้าหมาย ยี่สิบเอ็ด คน ทำได้ สี่สิบห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย กิจกรรมการแปรรูปแห้ว กิจกรรมผลิตภัณฑ์จักสานจากผักตบชวา กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ สามสิบเอ็ด ชั่วโมงขึ้นไป เป้าหมาย หนึ่งร้อยแปดสิบหก คน ทำได้ สองร้อยแปดสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย กิจกรรมการทำตะกร้าหวายเทียม ตะกร้าหวายอเนกประสงค์
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อวิไลวิทยาอารีกุล อาอาศัยอยู่ที่ตลาดศรีประจัน อำเภอศรีประจันนี่แหละค่ะ ได้ขอเล่าความรู้สึกของการได้มาเรียนกลุ่มอาชีพของกศนนะคะ ดิฉันได้มาเรียนหลายครั้งหลายหลายอาชีพ แต่ที่ภาคภูมิใจมากเลยคือการได้เรียนตะกร้าหวายเทียมอันนี้ ซึ่งรู้สึกประทับใจอย่างมาก แล้วก็ทำจนรู้สึกรัก ต่อมาก็สามารถออกขายได้ มีออเดอร์มากมาย ดิฉันภาคภูมิใจมาก กับการที่ได้มาเรียนอันนี้นะคะ แล้วก็มาเป็นอาชีพเสริมให้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดี ขอขอบพระคุณมากค่ะ
กิจกรรมการสานกระเป๋าจากผักตบชวา กิจกรรมการทำผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก การทำตะกร้า กิจกรรมช่างทาสี กิจกรรมการสานขันโตกจากหวายเทียม
สวัสดีค่ะ ฉันนางถนอมข้องม่วงนะคะ อยู่เป็นแม่ค้าวัดหนองเพนค่ะ แล้วมาทำ ครูกศนมาสอนทำขันโตกเนี่ยค่ะ เป็นรายได้พิเศษ แล้วก็ต่อยอด รายได้ต่อไปค่ะ ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มาเที่ยววัดหนองเพนแล้วมาซื้อขันโตกที่สอบตแก้วตาได้นะคะ
กิจกรรมผลิตภัณฑ์จากไม้ไผ่ การสานชุดจัดอาหารว่าง กิจกรรมการทำฝาชีจากริบบิ้น กิจกรรมการทำพวงมาลัยจากริบบิ้น คล้องมือ กิจกรรมการเพาะไม้พื้นถิ่น สร้างอาชีพ สร้างรายได้ กิจกรรมการทำภาชนะจากฟางข้าว กิจกรรมผูกผ้าในงานพิธี กิจกรรมการสานฝาชีจากหวาย กิจกรรมศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน พัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง เป้าหมาย หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คน ทำได้ สามร้อยห้าสิบเจ็ด คน คิดเป็นร้อยละร้อย กิจกรรมการทำกระถางจากยางรถยนต์ กิจกรรมการทำน้ำพริก กิจกรรมการถักพรมเช็ดเท้า กิจกรรมการทำผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก กิจกรรมการทำเปลยวน กิจกรรมการถักตุ๊กตาไหมพรม กิจกรรมการทำไม้กวาด กิจกรรมการแปรรูปแห้ว กิจกรรมการทำฝาชีจากริบบิ้น พวงเครื่องปรุง กิจกรรมการสานกระเช้าจากต้นแห้ว กิจกรรมการทำพรมเช็ดเท้า กิจกรรมการทำผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก กิจกรรมการทำวุ้นแฟนซี กิจกรรมการแปรรูปแห้ว กิจกรรมการตกแต่งภาพด้วยโปรแกรม Canva การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต เป้าหมาย เจ็ดสิบห้า คน ทำได้ หนึ่งร้อยเก้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ ทานอย่างไรให้มีความสุข กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การปฐมพยาบาลและการกู้ชีพพื้นฐาน กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การออกกำลังกาย พิชิตโรคด้วยหนังยาง กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาทักษะชีวิต เรื่องการทำน้ำหมักหน่อกล้วย กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาทักษะชีวิต วิถีชีวิตแบบพอเพียง การทำน้ำหมักจากผักผลไม้ กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การพัฒนาทักษะชีวิต สู่วิถีชีวิตแบบพอเพียง การปรับปรุงดิน การจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน เป้าหมาย สี่สิบแปด คน ทำได้ เก้าสิบเก้า คน คิดเป็นร้อยละร้อย กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ รักโลก รักสิ่งแวดล้อม ด้วยขยะรีไซเคิล การจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป้าหมาย แปดสิบหก คน ทำได้ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน คิดเป็นร้อยละร้อย กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันสู่ชุมชน การทำเห็ดนางฟ้าตะกร้า กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันสู่ชุมชน การผสมดินเพาะกล้าและการเพาะต้นอ่อนทานตะวัน กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการส่งเสริมเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันสู่ชุมชน การปรับปรุงดิน กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การเพาะถั่วงอกคอนโด และการปลูกผักบุ้งกะละมัง การจัดการศึกษาตามอัธยาศัย เป้าหมายผู้เข้ารับบริการ ผู้เข้าร่วมกิจกรรม สามพันหกร้อยยี่สิบห้า คน ทำได้ เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ คน เป้าหมาย หนังสือบรรสัญจร หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด เล่ม ทำได้ สองพัน เล่ม ดังนี้ กิจกรรมส่งเสริมการอ่านภายในห้องสมุดประชาชน กิจกรรมบ้านหนังสือชุมชน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่ กิจกรรมอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน โครงการพิเศษตามนโยบาย การจัดส่งเสริมการจัดการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงพัฒนาการทางกาย จิต สมอง ของผู้สูงอายุ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไตรมาสที่หนึ่ง เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โครงการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน กิจกรรมกีฬาสานสัมพันธ์ ต้านภัยยาเสพติด โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน พัฒนาอาชีพระยะสั้น กลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำพริกแกง หลักสูตรผลิตภัณฑ์จากเส้นพลาสติก หลักสูตรผลิตภัณฑ์จักสานจากผักตบชวา ตะกร้าไก่ หลักสูตรข้าวแตน หลักสูตรวิชาการเพาะพันธุ์ไม้พื้นถิ่น สร้างอาชีพสร้างรายได้ หลักสูตรพรมเช็ดเท้า หลักสูตรการจักสานไม้ไผ่ กระด้ง กระจาด โครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชน รูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการทำฝาชีจากหวาย โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการ การดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ การบริหารตานต้านตึง อบรมเชิงปฏิบัติการ การขับขี่ปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ อบรมเชิงปฏิบัติการ การดูแลผู้สูงอายุ และการทำอาหารเพื่อสุขภาพ อบรมเชิงปฏิบัติการ ดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ โครงการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน อบรมเชิงปฏิบัติการ การเรียนรู้การปลูกผักไฮโดรโปนิกเพื่อสุขภาพ อบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดการขยะในครัวเรือน การตัดขวดเป็นแก้วน้ำ อบรมเชิงปฏิบัติการ การจัดทำถังขยะเปียกรักษาสิ่งแวดล้อม อบรมเชิงปฏิบัติการ การปลูกผักปลอดสารพิษ และการทำถังขยะเปียก ถังขยะแห้ง อบรมเชิงปฏิบัติการ การขับขี่ปลอดภัยในช่วงเทศกาลปีใหม่ กิจกรรมการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อบรมเชิงปฏิบัติการ การเพาะเห็ดฟางในตะกร้า อบรมเชิงปฏิบัติการ เศรษฐกิจพอเพียง การปลูกผักปลอดสารพิษ และการทำน้ำหมักไล่แมลง อบรมเชิงปฏิบัติการ การเพาะเห็ดฟางในตะกร้าจากเปลือกแห้ว อบรมเชิงปฏิบัติการ ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต การป้องกันโรคพืชด้วยเชื้อราไตรโคโดมา สู่ความพอเพียง